สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แหม่มนะคะจะมาแกะกล่องนะคะไปรษณีย์จากเมืองไทยนะคะ นี่ค่ะ รอบนี้สั่งมากล่องเดียวนะคะ ก็ น้ำหนักนะคะอยู่ที่ สิบ กิโลนะคะ สิบ กิโลนะคะ ค่าส่งอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ สิบ กิโล ค่าส่งอยู่ที่ ห้าพัน บาท อันนี้นะคะส่งจากที่พิจิตรวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด มาถึงญี่ปุ่นวันที่ สาม นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ หก วันค่ะ หก วันนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ว้าว <laughs> โอ้โกแก่ค่ะ ขนมขาไก่ของโนอะค่ะ อ๋อสับปะรดค่ะ ไว้กินกับกาแฟ ว้าว ขาไก่ สับปะรด ปลากระตักทอดกรอบ <laughs> อันนี้แม่ส่งมาให้ปลากระตักทอดกรอบ เออ นี่ค่ะ แล้วแม่แหม่มก็สั่งอันนี้ เพราะแว่นอยากได้ถาดอาหาร แม่ก็เลยสั่งมาให้ นี่ค่ะ ของตาม้าลาย นี่ โอ้ ถาดใหญ่เหมือนกันเนาะ หนาด้วยค่ะ อันนี้ของตาม้าลาย โอ้ ทำอาหารถาดให้พ่อแว่นใส่อันนี้ จะได้ไม่ต้องล้างเยอะ โอ้ นี่ค่ะ มีแบบว่า สองขนาดค่ะ โกแก่ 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 อ๋อ แม่แหม่มสั่งกำไลเงินทับทิมค่ะ โอ้ ใส่ยังไงเนี่ย นี่ค่ะ เป็นกำไลเงินทับทิม อันนี้เป็นยาอม เอ้ยยาไม่ใช่ยาอม ยาดมของ แบมแบมนะคะ อู้ นี่ ยาดมของแบมแบม อุดหนุนลูกน้อยค่ะ ลูกน้อยหอยสัง อันนี้ก็คือ มะพร้าวกะทินะคะ อันนี้สั่งมะพร้าวกะทิมา เดี๋ยวเอาไปแช่เย็นก่อน มะพร้าวกะทิสองลูก โกแก่อีกแล้ว โกแก่ มะพร้าวกะทิสองลูก ค่ะ อันนี้เป็นเสื้อค่ะ เสื้อ แต่งด้วยผ้าลายไทยค่ะ แล้วทำไมเสื้อไม่ใส่ถุงมาเนี่ย ใส่มาเนี่ยหอยหลอด อันนี้ผ้าไหมนะคะ หนึ่งผืน มะขามเปียก มะขามเปียกแบบเปรี้ยวๆค่ะ เปรี้ยวมากเลย อ๋อ เดี๋ยวให้ดูค่ะ แม่แหม่มสั่ง สั่งกระเป๋ามา โอ้ อันนี้ไว้ใส่โทรศัพท์กับนามบัตรอะไรได้ กับการ์ด โอ้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ เราก็จะใส่ โทรศัพท์ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นกระเป๋า อันนี้เหมือนกัน กระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกัน อันนี้จะเป็นสีครีม นี่นะคะ กระเป๋านะคะ ที่ใส่โทรศัพท์ กระดุมปรับได้นะคะ โทรศัพท์อะถ้าเครื่องใหญ่ก็ล่นขึ้นไปแบบนี้ เครื่องเล็กก็แบบนี้ ใส่ iPhone Pro Max ได้นะคะ อันนี้ช่องใส่บัตรเนาะ โอ้โห งานพรีเมียมของคนไทยเลยนะคะ อันนี้ก็หนังเขาก็มีให้เราเลือกด้วยนะ จะเอาเรียบๆหรือว่าจะเอาแบบเนี้ย เลือกได้ค่ะ แล้วก็ ส่วนตรงนี้อันนี้เป็นผ้าไหม มีแบบว่าที่เป็นสานจากเสื่อกกด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็มีให้เราเลือก แล้วส่วนนี้นะคะก็คือกำไลเงินนะคะ แล้วก็ฝังด้วยทับทิมนะคะ เป็นลายดอกไม้ สวยๆ เนี่ยความจริงเขาถอดได้นะตรงเนี้ย เนี่ยถอดแล้วก็ อ้าได้เนี่ยเห็นไหม แต่แม่แหม่มถอดไม่เป็นอ่ะ ไม่รู้ถอดยังไง แต่ว่าไม่เป็นไรแม่แหม่มเป็นคนข้อมือเล็กค่ะ ใส่ได้ ก็เลยใส่แบบนี้นะ แต่ช่วงนี้แขนดำปีเลย ทำสวนค่ะ กระเป๋ามินิ กระติบมินิของจักสานนี่นะคะ ผ้าไหมชนบท ลายจี้เพชรนะคะ เก๋ๆนะ โอเค ข้างในก็จะเป็นแบบว่า เป็นกลมๆนะคะ ไม่มีช่องเนาะ คือใส่ของได้เลย นี่ก็รูดได้ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะขนม มะพร้าว มะพร้าวกะทิ มีเพื่อนๆแนะนำบอกว่าให้ให้ทุบเหมือนกระท้อน เว้ยแต่ทำไมเสียงมันยังน้ำมันเป็นอย่างนี้อยู่เลยอะ น้ำมันแบบว่าเสียงไม่ข้นเลยอะ เสียงไม่ข้นอะมันต้องไม่ค่อยฟูแน่เลย อืม เนี่ยค่ะ เสียงแบบว่า ยังเป็นมะพร้าวแก่ธรรมดา โอ้ยโกแก่รสกะทิ เดี๋ยวนี้ อ๋อ เดี๋ยวนี้ถุงเขาเปลี่ยนใหม่เหรอเนาะ เมื่อก่อนนี้ถุงมันจะแบบว่ามีสีขาวน้อยหน่อย ยาดม ยาดม <laughs> นี่ ถาดหลุมค่ะ ถาดหลุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ถาดใหญ่เลย โอเคค่ะ วันนี้เนาะแม่แหม่มก็มาแกะให้ดูนะคะ ส่งกับไปรษณีย์ ถ้าส่งมาต่างประเทศต้องไป ไปรษณีย์สาขาใหญ่นะคะ แบบว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องไปไปรษณีย์ที่อยู่ตัวอำเภอเมืองอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นตัวย่อยอาจจะส่งมาจากต่างประเทศไม่ได้ ต้องไปตัวที่อยู่ในตัวเมืองนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่แหม่มไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะไปเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ